โอ้ เอ๊ะ กลับไม้เฮาซะแหมพี่น้องเบิ่ง ผมห้อย ผมเห็นห้อยมันมาพุ่นนะครับ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาแล้ว ฮอยมันแล่นอยู่ เป็นไดพี่น้องวะ นี่ อันนี้บ่ได้มัดสมังนี่ นี่ปืนใหญ่ผม พี่น้องเบิ่ง เจ้าของฮอยมาครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ของอ้ายไหมลพบุรีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม มื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายไหมลพบุรี คนอ้ายไหมลพบุรีครับผม คนล่าหนูคนเก่านะครับผม แต่ว่าก็ยังล่าหนูล่าปลาไหลทุกอย่าง หาอยู่หากินตามวิถีที่บ้านนาเฮาก็เนาะ นี่ครับ มื้อนี้น้ำแดงครับผม มื้อนี้ วันนี้รู้สึกว่าสิมีคนใส่ไปแล้วพี่น้อง วันหนึ่งผมพาไปสำรวจเนาะ เห็นฮอยเขาวางครับ น่าจะเป็นเกือกม้าครับผม แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้ลงลุยป่าเขานะครับเนาะ อันนี้เป็นรอยน้ำมานี่ครับผม เป็นช่องว่างนะครับ บ่แม่นว่าผมลุยเขาเพิ่นนะครับนี่ นะครับ เฮาสิบ่เหยียบเขาเพิ่นนะครับ แต่ว่าเฮาสิมาใส่ร่องนี่ครับ มีร่องรอยอยู่ครับผมนี่ เห็นไหม ร่องรอยเก่าๆ คงจะยังไม่เสร็จเขานะ <laughs> นี่ครับผม ซ้ำไม้เข้าบ่ อ้ายไหมก็สิใส่น้ำแดงครับผมนี่ ขีดใส่เลยครับ สองสามทีครับผม นี่ครับ เรียกมันเข้ามาครับ เห็นบ่ ของให้มันย่างเนี่ย จักสิมีตัวบ่นะครับเนาะ สิเหลือบ้างไหม มันเขาจะไปบ่สุดตัวบ่นั่นบ่นะครับ นี่ครับผม นี่ มองร่องรอยมันมา ฮอยเหยียบฮอยหยังมันนะครับผม ฮะ ลองมึงครับผม ซ้ำไม้เขานี่ ฮอยเก่าๆ ฮอยกัดเขายังมีอยู่เนี่ย นี่ ด้วยน้ำแดงครับผม จะเป็นไง เดี๋ยวไปลุยกันครับผม จะใช้ทั้งน้ำแดงแล้วก็พลังสีฟ้าครับ คู่กันครับผม บัดดี้ นี่เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่เด้อครับ พลังสีฟ้าใหม่ๆ <laughs> ถัดไปครับผม รอลุ้นนำกัน ครับผม พี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นค่ำนะ 5 โมงกว่าครับ สิเคิ่งนะครับผม เนาะ พลังสีฟ้าเขาออกแผงนี้ครับนี่ เปลี่ยนสติ๊กเกอร์มาใหม่แล้วครับผมนี่นะ ใส่มารอบแล้วครับผม โอ้ พี่แหละครับผม ไปนำทิวป่า ข้างไฟมาพี่แหละครับผมเนาะ วันนี้มาเบิ่งนี่ครับผม ใส่เบิ่งนี่ ผมว่าสิเด็ดอยู่ไม้นี่ก็ได้ นี่ครับ น้องเขาเห็นบ่ครับ เบิ่งฮอยมันเด้อครับ มันสิมีฮอยเด้อ ฮอยใหม่ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ พุ่นครับ ฮอยมัน หมู่ฮอยมันกัด นี่ หนูใหญ่ครับ อาดลาดพี่น้องเลย พุ่น พุ่น ไปก็เลยใส่พลังสีฟ้าครับ เรียกมันเข้ามาหากับเราครับผมพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นี่ กลับไปไหมอยู่พี่เด้อ พูดแล้ว <laughs> อีกสักสองทีครับพี่น้อง นี่ครับ แค่นี้เองครับผม พลังสีฟ้าใช้ในนาข้าว ได้ผลครับผม เนาะ พี่น้องบอกกันว่า ใส่นาข้าวได้บ่ พลังสีฟ้าเจ้า เห็นไหม เอา ไฟไหม ใส่ได้เบิดทุกไม้ครับผม นี่ รถไฟอีกแล้วมาพี่น้อง อ้ายไหมไปไสบ่เคยพลาดจากรถไฟจักเทื่อมีตลอดครับผม อ่ะนี่ครับผมมา เบิ่งต่อ เบิ่งดูเจ้าของฮอยสิมาเฮาบ่ครับมื้อนี้นี่ เห็นบ่ครับนั่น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  นั่น โอ้สุดยอดเลยแบบนี้ เอานี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่ามันสิมาบ่ น่าสิลุ้นมื้ออื่นเช้าเด้อครับเด้อกลางคืนมุมนั่นน่ะ ไปเช้าเลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ ครับพี่น้องมึงนี่ฟังตรงข้ามกัน ใช่ไหมที่ใส่ เป็นน้ำแดงนะครับเด้อนี่ครับ น้ำแดงแรงฤทธิ์ของอ้ายไหมลพบุรีครับนี่ เห็นมันใส่กับข้าวโพดครับผมคู่กัน นะครับขีดนี่ ขีดไปสองสามที่ครับผม เอ้ยบอกสามที่สาม เอาแค่นี้ก็เอาครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราลุ้นกัน ฝั่งนี้พลังสีฟ้า ฝั่งนี้เป็นน้ำแดงครับผมนี่ แจ๋วเดี๋ยวลุ้นกันครับ ว่าเดี๋ยวฝั่งไหน สองฝั่งนี่ <laughs> จัดไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe น้ำเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ไหมลพบุรีกับทีมงานครับผมมื้อนี้ เอาแม้ว่าบนอาจารย์สารมาบ่ได้ไปทำงานนำเพิ่นนะครับเนาะ เจอกันมื้อหนึ่งเดียว <laughs> นึกว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานนำพาหน่อยนะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับลมหนาวไวๆครับผมนี่ครับ ลมหนาวพัดไวๆครับผมนี่หนาวแท้แต่ว่า เมื่อคืนฝนตกหน่อยหนึ่งนะครับเนาะสิเป็นไดได้เบิ่งนำกันครับผม การใส่กับ ลพบุรีบ้านเฮาครับผม อันนี้ก็ บ่แม่นนะอันนี้อยู่บ้านกลับนะครับนะ เขตติดต่อลพบุรีครับผมเนาะ บ้านกลับหนองโดนนะครับ ไปจักหน่อยนึงก็ถึงหนองโดนแล้ว เนาะทำไมมาทางนี้ครับผม เบิ่งครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ6 โมงกว่า ไปเบิ่งหลังแรกเฮาอยู่หน้ารถที่ผมใส่ค่ำๆเมื่อวานครับผม สิเป็นไดเบิ่งนี่เด้อหลังแรกบอกปู่บอกย่าเพิ่นเบิ่งว่า ตะสันตะปูเพิ่นนะครับ ว่าให้มันหมานเด้อครับเด้อ แต่ว่าเฮ้ย ไอ้ยา พี่น้องครับผมใส่ค่ำบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อหลัง นี่ครับเห็นบ่ โอ้ย โอ้ เอ๊ะ กลับไม้เฮาซะแหมพี่น้องเบิ่ง ผมห้อยผมเห็นฮอยมันมาพุ่นนะครับ เบิ่งเกิ่งอยู่พุ่นน่ะมันแล่นลำร่องเนี่ย เห็นบ่ครับนี่พุ่นน่ะ เหยื่อหายอีกพร้อมเด้ครับนี่ แสดงว่ายังมีหมู่มาเอาเหยื่อเข้าไปครับ นี่ครับเห็นบ่นี่ โอ้โหบ่ได้ติงเลยครับกลับไม้เฮานี่ครับ มีหมู่มาเอาเหยื่อไปครับผมบ่ฮอยตีนมันเห็นบ่พี่น้องบ่ แล่นไปแล่นมาแสดงว่ามีหลายโตครับผม แบบว่า ถือแล้วมันฮ้องหมู่มันสิมาซอยฮอยหมู่มันแล่นมาครับ โอ้เสียดายเลยว่ะ บ่ได้สืบครับผมบ่ต้องสืบนี่ เป็นไงกับเหล็กหมู่เฮาครับผม มาตรฐานครับ6 นิ้วเต็มนะครับนี่ นะครับผม ใส่กกหูกับแต่หูใส่กันครับผมเห็นบ่นี่ แล้วก็ล็อกข้อไว้ครับนี่ครับคือกับเหล็กโม ด้วยฝ่ายของอ้ายไหมลพบุรีครับผลงานครับผมพี่น้อง เป็นตาใส่บ่ครับแบบนี้ ครับเพื่ออยากใส่ ทักมาได้ครับเนาะทักแชทเพจอ้ายไหมลพบุรีครับผม บ่ว่าจะเป็นกับเหล็กไม้ไฟน้ำหอม นะครับพลังสีฟ้าน้ำแดงหรือว่า ขี้ไต้นิ่มหรือข้าวโพดนะครับผม มีครบครับผม แต่เพิ่นนี่มาเอาเหงียขี้ไต้เข้าไปแล้ว แสดงพี่ ผมใส่หางเลยไหมเนี่ย ใส่แบบห่างๆนะครับ โอ้ เอาไปครับผม ไปครับผมพี่น้องไปต่อบัด โอ้ผมใส่ไปยังห่างเลยเนี่ย โอ้ห้อยมันมาเล่นอยู่พี่โอ้พี่ครับ ห้อยหนู หนูน้อยหนูใหญ่มันมากัดพี่ หมู ใส่ห่างเลยเมื่อวานค่ำๆจะได้เนาะเขามากัดเขากัน เรื่องนี้ไว้ใส่น้ำแดงไว้ครับผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน ว่าสิมีตัวบ่ น้ำแดงผมก็กระจายครับพี่น้อง โอ้น้ำแดงบ่เอาครับผมเนี่ยเสียดายแต่ว่า บ่เข้าครับพี่น้องบ่มา มันมาอยู่คือจั่งใดมาหรือบ่มา โอ้ยหนูเรียนนี่เด้ครับ โอ้ยบ่เอาก็บ่เอาวะโอ้ยเนาะ มาสิเอาเด้อมีแค่นี้ ไป บ่เอาบ่เป็นหยัง ทางหนูนี่บ่ได้ใส่บ่วงเมื่อวานค่ำก่อน โอ้ไป ไปต่อครับพี่น้องไปต่อ โอ้เสียดายบ่ได้เสียบบ่วงพวกนี้เนาะโอ้ลังที่ผมก็เอาครับผม นี่ครับผมพี่น้องเห็นบ่ น้ำแดงนะพวกนี้นู่นนะ เรียบร้อยตีเจอน้ำแดงเข้าไปครับผมพี่น้อง ห้อยเก่าๆครับผมพวก แล่นมาได้พุ่นนี่ เจอน้ำแดงเข้าไปเฮ้ย มันเป็นไงเห็นหล่อแหล่วะ หล่อแหล่น้ำแดงไหมนี่กับเล็กไหมเฮา พูดนะเขาฮอตติด ล็อกข้อล็อกมือเลย ล็อกสองมือเลยมันหอมหลายมันวะ โอ้โหไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยเนี่ย หอมโพดโผเห็นปะ เข้าเต็มๆครับผมเรียบร้อย ไปต่อครับผม ครับซ้ำห้อยเก่าครับ นี่ห้อยเก่าเขาใส่บางนี้นะ เป็นกับเกือกมา เฮ้อ นี่ยังคือเป็นจังซั่นพี่น้อง ฮะ ไม่ยังคือเป็นจังซี่ แม่ง โอ้บักห่าทองคำขาวเอ้ยกัดเข่ามัน <laughs> เนี่ยเพิ่นสิด่า โอ้บักห่าเนี่ยมันติดค้าง โอ้เก็บครับผมบันไดเนี่ยมันอยู่ข้างรถไฟพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เอาแล้วนี่ เรียบร้อยไม่ก็แรกฮะ เสียงวะ เรียบร้อยพี่น้อง จัดไปครับผม ผมได้ยินเสียงห้องเก๊กๆเมียห้องเก๊กๆนี่ มันยังห้อง
หนูยังฮ้อง เฮ้ย มึง นี่ครับพี่น้อง เฮ้ย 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 โอ้ หนูใหญ่ตัวนี้ โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตครับผม รวดมันหน่อย เก็บหนูก่อน ติดหนูใหญ่ใส่ เพราะว่าขุยหนูใหญ่นะ ก็เลยใส่ไว้ครับผมนี่ ติดสองครับ ได้หนูใหญ่ตัวนึง ท้องขาวตัวนึงมื้อนี้ เอาครับผม ย้ายครับพี่น้อง หลังนี้นะ บ่ได้เปิดกล้องมาหรอกนี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาแล้ว ฮอยมันแล่นอยู่ เอาครับผม เห็นฮอยมันเห็นโตครับผมพี่น้อง นี่ กับเหล็กโมดิฟายของเรา กับพลังสีฟ้าคิดใต้นิ่มครับผม เรียบร้อยครับ จัดไป โอ้โห ใส่สำเก่ายังเหลือเขาอยู่ เอาไปครับผม ของขุยนี่บ่ นี่ครับ เหมือนกันเลย น่าจะเป็นเจ้าของขุยนี่ นี่ครับ ขุยเก่าๆ แสดงว่าอยู่อยู่ เอาไป หลังนี้เอาบ่ โอ้ หลังนี้บ่เอา คือบ่มาอีกนี่เนาะ หลังนี้บ่เอาครับผม คือว่าปลาหนูจะแล่นมาจากไอ้ทางไอ้นี่ครับ <coughs> ทางป่ารถไฟนี่ครับผม แต่ฮอยหนูแล่นย่ำอยู่นี่ครับ เห็นไหม ให้มันย่ำเดี๋ยวเบิ่งทางนั้นก่อน ทางนั้น โอ้ย บ่วงหลังสุดท้ายก็บ่เอา นี่ครับ ผมใส่หลังสุดท้ายบ่เอา โอ้ย ดีดมือปักมาหนึ่ง มาเบิ่งหลังนี้ครับผม ผมใส่ไว้เห็นฮอยโดดเหยียบ โดดย่ำ เห็นบ่ ฮอยหนูมันโดด นี่ ตัวเป็นโลเลยครับ แต่บางว่ามันสิมาทางเฮาบ่ นี่ พี่น้อง เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ เจ้าของฮอยมาครับผม เออเฮ้อ ปืนใหญ่ผมครับผม นี่พี่น้อง เป็นไดพี่น้องวะ นี่ อันนี้บ่ได้มัดสมังนี่ นี่ปืนใหญ่ผม พี่น้องเบิ่ง เจ้าของฮอยมาครับ นี่ เรียบร้อย ปืนใหญ่ของอ้ายไหมลพบุรี นี่ โอ้ ฮอยมันหยาครับพี่น้อง ฮอยมันดิ้นตะกุย ที่ไปทางไหนดีโน่ดีวะ นี่ รู้สึกที่เป็นบักเถิกครับผม นี่ พี่น้องเอ้ย มีหนูส่งให้ลูกค้าแล้ว <laughs> ใจเย็นนะครับ ลูกค้าที่สั่งมาทีหลังรอหลุดจองนะครับ รอบหลุดจองนะครับนะ โอ้โห เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหลักฐาน เข้าเต็มเต็มครับ มาจากทางพี้เลย เจ้าของรอยก็มาครับผม จัดไป เจ้าของฮอยมาอยู่แบบ ไปครับผม เก็บหนู ทางพุ่น เดี๋ยวเข้าทางพุ่นเอา เดี๋ยวผมพาผมรีวิวตอนแลง โอ้ ทางน้ำ เห็นแล้วบ่เอาสักสองหลังเลยครับ เจ้าของฮอยงามเลยแท้วะ ได้ไหมอาจารย์ โอ้ ฮอยทางน้ำออกมาครับผม หรือว่าเป็นตัวแทนทั้งหมดผมดักไว้ครับ เจ้าของฮอยนี่มันไปไสพี่น้อง ครับ มึงเลย เจ้าของฮอยมันไปไส งามงามฮอย เออ มึงฮอยตีนงามงามมันไปไสวะ เอ๊ะ มันไปไสล่ะพี่น้อง สองหลังนี่บ่เอาเลยครับนะ ฮอยงามๆ ผมว่ามันจะแล่นมานำไอ้ มึงพี่น้อง มึงความอัจฉริยะของมัน <laughs> ความกลับผมเสย เอาคิดเบิ่งดูนี่ อิหยังของมันวะ มันสิอัศจรรย์เก่งโพดเก่งโพแท้ ง่วมกลับถิ่มเลยครับผม แหม เดี๋ยว เดี๋ยวมึง ไว้รอบหน้าเจอกันไหมมึง <laughs> สุดยอดวะ ไป หลังนี้บ่เอา คนง่วมกลับเฮา เดี๋ยวอาจารย์เอาหนูไปให้ไปเฮ็ดนะครับเนาะ ได้มาหกตัวอาจารย์สารเฮา แต่ว่าทำไมยังไม่ได้สรุป เดี๋ยวไปสรุปดู ของอาจารย์หกตัว พลังสีฟ้า อาจารย์ใส่พลังสีฟ้าอย่างเดียว ทำไมใส่สองอย่าง พลังสีฟ้ากับน้ำแดงนะครับเนาะ ไปเบิ่งหลังที่ผมรีวิวไว้นี่ครับ งงไม้เสียบนี่ นี่ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา น้ำแดงครับ พลังสีฟ้าคนละหลัง อันนี้ฝั่งนี้เป็นพลังสีฟ้า ไปเบิ่งก่อนเลยครับผม คือยังห้อยที่แหลกๆ บ่เอาซ้ำ บ่เอาครับ มันไปไสวะเจ้าของฮอยนี่พุ้นนะ เฮ้ย มืดบ่พี่น้อง มันไปไส กัดต้นไม้หักขาดเครื่องหมดเลย มันบ่มาครับผม เอา บ่มาครับ บ่เป็นหยัง โอ้ย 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 เกือบ ดินยังมันเหนียวแท้พี่น้องวะ มันเป็นร่องน้ำนะครับ เนี่ย ง่วมกลับผมอีกแล้ว โอ้ย นั่นฟ้าเว้ย นี่พี่น้องนะ มึงดู อะไรวะ มันไปได้จังได๋ แต่คันเขียว กลับใหม่ซ้ำนะ โอ้ เอา เดี๋ยวจัดการใหม่ครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ เฮ้ย มึงพี่น้อง มึงฮอยหนูมันมาเลย เห็นบ่ครับนะ ผมวางไว้นี่ครับผม มันคือเป็นลั่นจังซั่นวะ สามหลังละ ฉลาดขึ้นนะ แม่ ซ่อนเลี้ยงมือสามหลัง ฟ้า แม่ เสียดายพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งมันเฮ็ด เออเฮ้อ เอาครับพี่น้องมาเบิ่งสองหลังสุดท้ายครับผม หลังหนึ่งน่ะสิอยู่มุมนี้ คือเหล็กเอเล่จังซี่พี่น้องบัดนี้ มันอยู่บ่ล่ะครับผม ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นทองคำขาวมาโดนครับ มึงก่อน มีหยังแปลกปลอมบ่ เนี่ย น่าจะเป็นทองคำขาวครับแบบนี้ เที่ยวห้อยบักใหญ่เลยครับ มีคนเอาข้าวโพดเข้าไปแทะเล่นนี่ เอามึงเนาะ อุ้ยอุ้ย โมเมนต์ครับ หนูใหญ่หนูใหญ่ตัวนี้อ๋อหลังล่องบวยก็เอาครับ เบิ่งหลังบวยเฮามันโอ้ยดูพุ่น ไปครับ หลังบวยบ่ครับผมพี่น้องอ่ะเก็บหนูครับผมเก็บกลับครับโอ้ย บอกเอากลับ น่าสิบ่มีเหรอทางนั้น ไปครับผม ไปสรุปผลงานกันอยู่รถพุ่น ไปสรุปผลงานกัน อยู่รถแดงเอา <laughs> ไปเอาทะเบียนมาใหม่เรียบร้อยแล้วครับเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็สิใส่คันแดงครับผมคันขาวเก็บไว้บ้าน ไปครับ เอาครับผมมาสรุปผลงานครับผมเช้านี้นะครับ ผลงานของไหมลพบุรีกับอาจารย์สารนะครับผม อาจารย์สารเอาหนูมาถิ่มให้ครับผม นี่ครับอึ๊บ ไปใส่ว่าเนี่ยนี่ของอาจารย์นะครับ6ตัว1 2 3 4 5 6มันสีฟ้า ของไม้ก็ได้1 2 3 4 5 6ตัวกันครับผม ลูกครับตัวนี้ติดบ่วงนะครับเนี่ย นี่บ่วงครับผม ถึงเรียก11นะครับนี่เอาครับผมนี่ผลงานของพลังสีฟ้านะครับนะ กับน้ำแดงครับผมนี่ ของไอ้ไหมลพบุรีครับผม ฝากไว้น้ำด้วยนะครับพี่น้อง ผู้สนใจทดลองใส่คือบ่เคยใส่ของไอ้ไหมกะ คนที่เคยใส่ประจำก็ขอบคุณหลายๆนะครับนะ ครับที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของไอ้ไหมลพบุรีครับผมเนาะ นี่บ่ว่าจะเป็นข้าวเหล็กโมดิฟายนะครับน้ำหอมเหยื่อขี้ไต้นิ่มแล้วก็ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดแห้งนะครับทุกอย่างพร้อมใช้หมดนะครับผม ขี้ไต้ก็ห่อให้เรียบร้อยแล้วครับผมเนาะไปถึงใช้ได้เลยครับกับเหล็กโมดิฟายก็ สั่งเป็นชุดน้ำหอม เหยื่อขี้ไต้กับเหล็กหรือว่าน้ำแดงข้าวโพดแล้วก็กับเหล็กเนี่ยครับผมไปถึงสั่งไปถึงใช้ได้เลยครับผม ปุ๊บปั๊บดักเลยครับพี่น้องเนาะนี่ครับผมเอา เช้านี้ก็มีความหมายมาฝากอยู่ รอนะครับคุณลูกค้า <laughs> กำลังหาเพิ่มครับ60กิโลนั่นเบิดแล้วครับผมเนาะ ต้องขอบคุณหลายๆลูกค้าที่รักท่านที่โอนเงินมาก่อนโอนเงินมาเป็นอาทิตย์เลยครับเนาะ ว่ามันก็กดดันนะครับเนาะยานหาบ่ได้ครับผม ขาดบ่ได้หลายคนอยู่นะครับผมเนาะ เพราะว่าที่ทั้งไอ้ พัทยาครับเพิ่นสั่งมาเป็นนั่นเพิ่นจะไป จำหน่ายต่อก็ยังบ่ได้เพิ่นนะครับเนาะโอ้ขอโทษหลายๆ นะครับผมไปติดฝนนำนะครับอันนี้เป็น หนูบ่วงครับผมนี่ใส่บ่วงไว้นี่ ประมาณ20กว่าอันครับนี่20-30 อันนะครับได้หนูมา9ตัวครับผม ขาดไปตัวหนึ่งขาดไป2นะครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผมนี่ หาอยู่หากินเฮานะครับผม อีสานบ้านเฮาครับผมนี่ คันบ่ขี้คร้านบ่อึดตายครับผม <laughs> มันมีโตนะ เอาครับผมพี่น้องฝากผลงานแค่นี้นะครับเด้อ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ